ยังเลือกวัตถุในแบบเองทีละอันอีกอยู่ไหม เสียเวลาและยุ่งยากใน ZWCAD 2026 ได้ปรับปรุงหลายอย่างเกี่ยวกับการเลือกวัตถุเพื่อให้ใช้งานง่ายขึ้น และทำงานได้รวดเร็ว เช่น การค้นหาและการแทนที่ข้อความ หรือการเลือกวัตถุในแบบ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ช่วยให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มาดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้าง บางครั้งเราอาจต้องค้นหาและแก้ไขข้อความในแบบอย่างรวดเร็ว เช่น เปลี่ยนหมายเลขกำกับ ZWCAD 2026 ได้ออกแบบใหม่ให้เป็นแถบด้านข้าง ตอนนี้เราสามารถค้นหาแทนที่และแก้ไขข้อความในแบบไปพร้อมกันได้เลย ในงานแบบก่อสร้างมักมีบล็อกจำนวนมาก และมีชื่อหรือคุณสมบัติที่แตกต่างกัน จะคัดกรองบล็อกพวกนี้ได้ยังไงให้รวดเร็ว ZWCAD 2026 ได้อัปเกรดฟังก์ชัน Smart Select จากหน้าต่างเดิมเปลี่ยนเป็นแถบด้านข้าง สามารถกรองวัตถุได้จากหลากหลายเงื่อนไข และเห็นผลลัพธ์ได้ทันทีแบบเรียลไทม์ใช้งานง่ายและเข้าใจได้ทันที อีกกรณีหนึ่งคือ เมื่อนำแบบจากซอฟต์แวร์ประเภท CAD 3D เส้นต่อเนื่องมักจะถูกแยกเป็นท่อนๆทำให้เลือกทีเดียวไม่ได้ ZWCAD 2026 จึงเพิ่มฟังก์ชันใหม่ชื่อว่า Chain Select ช่วยให้เลือกเส้นที่ต่อเนื่องกันแบบอัตโนมัติทำให้เลือกได้ง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้น